สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องผู้ชมชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมพามาชมร้านป้าสำราญเคนตักกี้นะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นร้านไก่ทอดเจ้าเก่าเจ้าเดียวเจ้าแรกนะครับ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ซึ่งก็รสชาติติดอกติดใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับร้านนี้เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนอาจจะอยู่เป็นริมสระสระใหญ่นะครับ เป็นสระบ่อสามมั้งครับ แล้วก็ย้ายมาหลายที่นะครับ ก่อนที่จะมาอยู่ที่ตรงนี้คือหลังสนามฟุตบอลนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้เรานั่งกินอยู่เจ้าเดียวเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรีวิวหน่อยนะครับ แม่ครัวกำลังทำอาหารให้เราอยู่นะครับ ตอนนี้ อืม <laughs> ถ่ายรีวิวหน่อยนะครับ <laughs> ครับเอาสบายเลยครับ
ค่ะ
อาหารก็จะทำกันสดๆเลยนะครับ <laughs> เอไก่ทอดอยู่ไหนนะไก่ทอดอยู่ด้านหลังโอ้ย
ไก่ทอดอยู่ข้างหลังค่ะ
<laughs> ตามสบายเลยครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะรอทานกันนะครับ <coughs> ร้านจะอยู่ริมสระน้ำใหญ่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ สามารถมาทานอาหารได้ครับ มีทั้งอาหารพวกแนวหมูกระทะก็มีนะครับ อาหารพื้นๆ ไก่ทอดไก่ย่างสูตรเก่านะครับ แล้วก็จะมีพวกอาหารเหนือด้วยนะครับ มีอาหารเด็ดๆหลายอย่างเลยนะครับ กับข้าวมาหรือยัง กับข้าวมาแล้วนะครับ เมนูแนะนำนะครับ จะมีคอหมูย่างไส้กรอกอีสานลาบเหนือนะครับ ไส้อั่วก็มีนะครับ อือฮึบรรยากาศร่มรื่นนะครับ อาหารมาแล้วส้มตำหรือเปล่า วันนี้คุณนายสุดเซ็กซี่ก็กำลังหิวเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไก่ไม่มาเนาะ รอไก่ ขาดอะไรไหม อาหารเหนือมายังอันนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับ กำแพงแสนก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับสมัยสัก สามสิบ ปีก่อน อาหารมาแล้ว มาดูกันนะครับว่าอาหารน่าทานขนาดไหน มาแล้ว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 
มันทำน้ำจิ้มหก
ฮะ <laughs> ขอเข้าใหม่ดิ
อืม
ทานด้วยกันจ้า
อืม
ขาดอะไรไหม เราขาดอะไรกัน
แล้ว
โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับข้าพเจ้าขอตัวทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ